ถ้าเล่นน้ำอยู่เงี้ยเกิดหิวขึ้นมากินอะไรได้บ้าง
แข็งใสเลย ใช่ อากาศแบบนี้ด้วยต้องน้ำแข็งใสเย็นดี
น่าจะเป็นดินสอพองอะย่อยยากดีฮะอิ่มนานอิ่มนาน
ข้าวผัดมั้งคะ เพราะว่าทำง่ายอร่อยอิ่มอยู่ท้องด้วยค่ะ
ทำตอนสาดน้ำ
คงหาแถวนั้นใกล้ๆกินนะคะเป็นลูกชิ้นทอดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากครับ
เพื่อนเน่
มันสุกเหรอ
เติมเต๊ะบ่มตระ
แล้วมันไม่แบบมีอะไรแบบติดๆนี้ไม่มีนะ
แปลนมันเบะเลยตระ
อ๋อโอเค ตอนเล่นน้ำอยู่แบบสนุกมาก หิว กินอะไรดีตอนฉีดน้ำอยู่
กินหนอมกินไข่ดีกว่าง่ายดีอร่อยดีพี่เอินเลยลงคอเลย
กินอะไรครับ
กินข้าว กินข้าว
ที่เล่นน้ำอย่างเงี้ยสนุกมากหิวข้าวมันเปียกถูกฉีดน้ำไงพี่อะกินอะไร
กินอะไรก็ให้เป็นเครื่องดื่มเย็นๆคลายร้อนอะไรนะครับ
ถ้าเล่นน้ำอยู่เงี้ยแบบกำลังมันมากอ้อหิวกินอะไรดี
กินน้ำเนี่ยครับ
กินแป้งกินแป้ง
กินแป้ง
ข้าวครับต้มไปหลบหลบแล้วก็กินที่อื่น กินครับ กินหมูครับเป๊ปซี่ครับ
ก็กินอะไรดีถ้ากินอะไรดีอ่ะอ๋อไก่กินในน้ำแล้วกัน
ก็จะกินแทนก็แล้วกัน
ถ้าเล่นน้ำอยู่สนุกมากกำลังฉีดอย่างเมามันเลย หิวจะกินอะไร
กินน้ำครับ
กินน้ำแทนแล้วกัน